คนละครึ่งเนี่ย
เอา
สมอนไปเอาน้ำมาแม่ตุ้ม
เอาเปิดเปิดน้ำมาอีก
สมอน เนี่ย น้ำไม่พอแล้ว
น้ำไม่พอสมร ชาแนล
อันนี้มันเป็นหน้าแรง
อืม
สิเซ็ตย้อนไผน้อนี่น้อ
ไฟข่อยกับมันได้แล้ว
เอาน้ำมาตรงนี้หน่อยยา
เอาน้ำมา ไปพุทธเถาละมือนี่ มันต้องถามหาอย่าล่มอย่ามองเด้อบ่มีเลยแถวนี้
มีอยู่ในกระเป๋า
บ่โอ้มันเตรียมพร้อม
มาตรงนี้มาตรงนี้ยายมาทางข้าง
แต่บ่เคยใส่จักเทื่อ
ดี
บ่เคยดมจักเทื่อ
ดีตัวมันบ่ใส่น่ะดีแล้ว
ยายบ่ชอบดม
เอาเด้อ
งามใช่ปะใช้ขัดบ่
ป๊าดเสื้อเจ้าสีงามคักแท้ เหลืองเป็นเหลืองเลยพี่น้องเอ้ย
อย่าทายโดนติดเหลืองเด้อ
ติดเหลืองอีหลีเด้นี่
อืมเต็มเต็มเลยนะ
ติดเหลืองเต็มๆอีหลีเด้นี่ ป๊าดคืองามแท้กล่องนี้
มันไปเลย ตรงไหนที่มันแตกอัดน้ำลงไป ที่มันแตกที่มันเป็นฟองอากาศขึ้นมานะอัดน้ำลงไปเลย เม็ดหินงั้นงั้นออกไปเลยพี่เสืออย่าไปเสียดายเรารีบไปรีบมาเดี๋ยวน้ำปูนมันจะลงไปปิดมันเอง
อืม
โยนทิ้งไปเลยไกลเลย กดหมุนควงเลยขัดเหมือนเดิมอย่าไปแตะมันบอกว่าขัดไปขัดมามันจะลงไปเองมัน
เอาน้ำใส่หรอขาดน้ำด้วย
เนี่ยขัดไปอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าไปดึงขึ้นมาไหมล่ะ เนี่ย
ยายทำตรงนี้ยาย
น้ำมันไม่พอพี่เสือต้องขัดเป็นแถวลงไปเลย สุดนู่นแล้วค่อยขึ้นมาขึ้นแถวนี้ใหม่
นี่นี่แม่นแล้ว นั่นแล้ว
ถ้าจะแถวใดแถวเอาแถวหนึ่งเป็นหลักไปเลย
นี่นี่นี่
ผมน้ำหลายๆรอบ
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวผมไปห้างผมก่อน
มันเนี่ย ใจเรื่องดีต้องมัน
มาถึงด่าคอยเลยยาย
บ่ถูกดอก
มันยังหนาวอยู่นี่
เนี่ยน้ำตรงนี้หน่อยเนาะ
ไปเอาใหม่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวไปเอาใหม่ก่อน
ตรงนี้น้ำไม่พอมันจะร่อน เร็วๆตรงนี้น่ะนะ
หากล้องบ่ทันเห็นอยู่
ใช่
ทำอะไร
กล้องถ่ายรูป
อ้าวกล้องเสือนะนะ
อืม
ทำไมอ่ะ
มันหาบ่เห็น
ทำไมต้องหายาไปลบเหรอ
บ่ มันเต็มแล้วมันสิบสี่แล้ว
โอ้ถ่ายยาวๆเลยเดี๋ยวไปตัดเอง
ไหนล่ะกดบ่ไหน
ไปเอาน้ำมาก่อน
มากด ทางสันมากด
โอ้ยยายเอ้ย
โอ้ยายสมรทำงานแล้ว โอ้โหยายสมรทำงานแล้ว เสือพาไปเอ้ย ยายสมรได้ทำงานแล้ว โอ้ยขัดแป๊บเดียวเสร็จแล้วบอกเสือ โอ
ยังยังไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
้ตอนนี้ นี่ค่ะ เสือพาไปนะคะ มาอุ้ยสวยมากเลยแสงตรงนี้ แสงพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าสวยมากเลยเสือดี นี่ โอ้โหนะคะ โอ้ นี่ค่ะน้องโอ้นะคะ มาช่วยนะคะ เสือมาขัดมันโอ้ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ
ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นฟองอยู่
อืมโอ้ยายสมรยกน้ำ
พอพอ
โอ้โหยายสมรทำงานแล้ว
พอ
เอฟ ซี
พอ
เป็นอะไรที่เมซิ่งไหม
เอาพอบอกว่าพอไม่หยุดอีกเอ้า
ยายสมรทำงานแล้ว
บอกว่าพอยังไม่หยุดอีก
โอ้นี่เขาถนัดอยู่แล้วในเรื่องของการเอ่อขัดมันนะคะค่ะ อ่ะเสือนะคะ โอ้ เสือทำเป็นด้วย โอ้เสือทำเป็นด้วยค่ะ สุดยอดนะโอ
มีก้องเชียร์ด้วยนะเอฟซี
ยดูดาดฟ้าบ้านแอดชัยสุดยอดเลยนะคะโอ้ยมีระเบียงด้วย ว้าว
มี
เนี่ยค่ะ
มีสาวสวยมานั่งให้กำลังใจนะคะนี่
ขึ้นไปชมความสวยงามบน ดาดฟ้า
มีคนมาให้กำลังใจ
ท้องฟ้าสวยมาก นะคะ
หนุ่มสอง
วันนี้คุณลุงสวดมนต์เร็วค่ะ
ค่ะ
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็ได้เวลาสวดมนต์แล้ว นี่นะคะ โอ้ ดีใจกับเสือพาไปเด้อนะคะ
เดี๋ยว ครับ
จะได้ย้ายมาอยู่แล้ว
บ้านก็จะมาแล้วนะคะบ้านก็สี
ค่ะเดี๋ยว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 
ด่วนด่วน
เหลือง
ดูเจ้าของเขาชัดๆอ้าวน้องหมามาดื่มน้ำ
โอ้ยไอ้หมา
<laughs>
น้ำมีกินเยอะแยะไม่ไปกินมากินน้ำอะไรตรงนี้
เอาอ่ะเสือเสืออ่ะอย่าน้อยใจกินเลยลูก
กินไปกินไปกินไป
โอ้ก็ไม่ช่วยอีกแรง
เออนี่ค่ะ
ตอนนี้โอกำลังทำงานอยู่นะคะ
โอ
เอฟ้ซี นะคะ
เจ้าของบ้านขัดมันเอง
คนรอมาทำงานนะตอนนี้นะคะ
เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ย
เรียกร้องยายเรียกเองนะคะ ต้องการคนหล่อมานะคะ
ถ้ามันเพิ่งเคยเห็นเสือขัดมัน
ไม่ได้นะ ต้องเรียกคนหล่อมาทำงาน
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลย
ไม่ใช่หล่อเฉยๆนะ หล่อทำงานเป็นด้วยนะคะ ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะคะ
ใช่ไง
ได้
น้ำน้ำยาย
โอ้น้ำได้ได้ได้ค่ะ ยายก็โดนบนอยู่นี่แหละเนาะแล้ว
พยายามดูแล้ว
ใช้สองสิบรอบแล้วไม่เป็นเนี่ย
ทำไมไม่ปิดไฟรถน่ะ หมดพอดี
ก็บอกแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการขัดมัน
เอ ออย่างอย่างแอนอ่ะขัดไม่ได้เลยกินปูนทั้งหมด
อืม
ผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน
ใช่
แต่กินไม่ว่าปูนเขาหายหมดเหลือแต่หิน
ถ้าองศาไม่ดีอ่ะมันจะหาย
ก็ใช่ไง เออ
โอเคนะ
มันต้องตีวงสวิงให้ถูกนะ
ก็บอกแล้วว่าทำไม่เป็นเสือบอกหีง่าย
ถ้าไม่เป็นมันหมด
ง่ายที่ไหน
ไม่ต้องไปดูใน
ปูน
YouTube มันง่ายง่าย
เออ
หายอยู่หันละ
ดูโอดูโอหนูเห็นไหมโออ่ะ
เออเนี่ยของโอ้สวยเลยเนี่ย
เออโอก็ทำเป็นน่ะ
โอ้เขาเคยทำมาหลายหลังแล้ว
เออก็เคยทำมาหลายหลังแล้ว
หลังที่สองเอาเจอยายยาย
ฮะ
โอ้ขัดแล้วแล้ว
เอาตรงไหน
มาทางนี้
เอาแล้วยายสมอนงานเข้า
เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดมันเข้มๆอย่างนี้แสดงว่าผมขัดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาน้ำใส่
เอาใส่เลยเอาใส่เลย
มาทางนี้มาทางนี้นี่นี่ทางนี้มันแห้งแล้วนี่
โอ้ ย บอกน้าบูเถานี่มา
เถาแล้วเถาเลย
แล้วยายสมอนไม่ไม่เอากล้องเอาไว้ในขา จะเดินถือไปหาใคร
ถือหาโอ้ไง
โอ้ย
อ๋อ
ถือหาโอ
อยากเห็นโอ้เอาน้ำมา
้ เอาปตาหนังมาอีกแล้ว
โอ้ยเรียกผิดคนหรือเปล่าเนี่ยรูปนี้ไม่ให้มาดีกว่า
เนี่ยค่ะนี่เมื่อวันคริสต์มาส
ฮะ
ว่าน็อกดาวน์
เออ
มาถึง นะก็เดี๋ยว
นี่ยายมาช่วยขัดเลยนี่
เสือ น็อกดาวน์นี่สีอะไรอ่ะ
นี่แหละสี
สีเสื้อเขานั่นแหละ
โอ้ แม่เอ้ย
เหลือง
เหลืองชมพูฟ้าเขียว
ครบเจ็ดสีพอดี
ไม่
เต็มไปด้วยดอกดอกไม้ทุ่งนะเป็นบ้านผู้ชายแต่จะปลูกดอกไม้เต็มทุ่งเลยนะ เอฟ ซี
เอาไว้
จะปลูก
ใจดีว่าผู้ชาย
เขาจะปลูก
จะปลูกไว้ขาย
เขาจะปลูกไว้รอ เอฟ ซีมาเยี่ยม
เอสชัยเซลเอสชัยเซลแล้ว
จะปลูกไว้ขาย
ผู้ชายปลูกต้นไม้ด้วยเหรอ
เออ
หาเงิน
เคยเห็นแต่ผู้หญิงปลูกดอกไม้เต็มอันนี้เสือปลูกดอกไม้
ตอนอยู่กกอกแอดชัยไม่เห็นบอกดอกไม้เต็มหน้าบ้านเขา
เพราะเสือมีความรัก
โอ้โห
อ่ะ
ที่ปลูกเพราะมีความรัก
จะปลูกไว้ขายหาเงิน
โอ้
อยู่
ผู้ชายปลูกต้นไม้เขาว่าเป็นผู้ชายที่มีความรัก
เขาบอกเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
อยู่กกอกโอ้โหต้นไม้ซื้อมาแพงอยู่นะเต็มหน้า
ไม่ ผู้ชายที่มีความรัก
โอเคค่ะสำหรับ
บ้านอ่ะ
ถ้าไม่มีความรักมันจะปลูกต้นไม้แล้วมันก็กินแต่เหล้าเมาแต่ยาตัว
คลิปนี้ฝากติดตาม
แมน
ฝากผลิตภัณฑ์
เออ
ดี พี Coffee ทีพีโกโก้ด้วยนะคะ
พอมีความรักแล้วโอ้โหทุกอย่างหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า
นี
อืม
เลิกรัก่ล่ะ
เราไม่เคยนะ แต่เราเคยสัมผัส
นี่คำคม
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โน่นจะพา
พี่เสือจะปลูกต้นอะไร อย่าบอกนะต้นดอกไม้จันทร์นะไม่เอาเด้อ